พีท ทองเจือโผล่เคลื่อนไหวกลางไอจีทิมพิธาแบบมีนัยยะหลังเข้าสภาวันนี้ จากกรณีล่าสุด สิบสอง กรัมคหกสิบหก กกต.มีมติส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยปมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ถือหุ้นสื่อไอทีวีพร้อมขอให้สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สสจนกว่าศาลจะตัดสิน หลังจากนั้นได้มีรายงานว่าศาลรัฐธรรมนูญแจ้งว่ารับเรื่องกกต.ฟันคุณสมบัติปมหุ้นสื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ชงเสนอคำร้องตุลาการต่อไปเนื่องจากกกต.ทั้งห้าคนเห็นตรงกันว่า ไอทีวี ประกอบกิจการเป็นสื่อหากมีการถือหุ้นก็จะเข้าข่ายขัดคุณสมบัติการเป็นสสจำเป็นต้องส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง ต่อมาวันนี้วันที่ สิบสาม กรกฎาคม หกสิบหก มีรายงานว่าในเวลา สิบนาฬิกา นายแพทย์ชลน่านสีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้ลุกขึ้นเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นผู้มีคุณสมบัติไม่มีคุณสมบัติต้องห้ามตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ ทั้งนี้มีผู้แสดงตนรับรองการเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ทั้งสิ้น สามร้อยสอง คนก่อนประธานรัฐสภา จะเปิดโอกาสให้ผู้ที่ต้องการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพิ่มเติมแต่ไม่มีผู้เสนอชื่อ จึงมีชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เพียงคนเดียวและเข้าวาระการอภิปรายของสมาชิก ซึ่งเมื่อเข้าไปส่องไอจีทีมพิธาพบว่ามีเหล่าบรรดาคนดังเข้าไปให้กำลังใจกันอย่างมากมาย รวมถึงทางด้านตัวพ่อรุ่นใหญ่พีท ทองเจือคอมเมนต์ใต้โพสต์ทีมพิธา ที่ได้โพสต์เมื่อเช้านี้ก่อนเข้าสภาว่าถึงสภาแล้วครับ โดยพีท ทองเจือได้เข้ามาคอมเป็นอีโมจิรูปยกนิ้วก้อยสัญญาทำเอาคนเข้ามากดไลค์กันกระจาย